สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กวีเคนะ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ จะกลับไปที่ถ้ำคนป่านะทุกคน ก็ ผมเนี่ยไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว ตั้งแต่ที่พาน้องต้นกล้ามา เหมือนน้องต้นกล้าเนี่ยจะรู้จักกับคนป่านะทุกคนแบบสื่อสารกันได้นะ ก็ ผมเนี่ยไม่ได้พาน้องต้นกล้ามานะทุกคนเพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยก็ไม่สบายอีกแล้วนะ แบบอากาศมันแปรปรวนนะทุกคนขนาดเพื่อนแดงและเพื่อนเสือเนี่ยยังไม่สบายเลยนะทุกคน อากาศเนี่ยเปลี่ยนตลอดเลยนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะขึ้นไปดูคนป่านะว่ายังจะอยู่หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าผมเจอพวกพี่ๆและเพื่อนๆเนี่ยมากันเนี่ยยังเจอคนป่าอยู่เลยนะ ก็เหมือนเขาจะไม่ไปไหนแล้วนะเหมือนเขาจะอยู่ในถ้ำตลอดเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากเพจผมด้วยนะครับเพจเล็กเวเคนะ ไปเลยทุกคน ตอนนี้นะผมก็ กำลังจะเดิน ขึ้นไปบนถ้ำนะทุกคน ก็เหมือนป่าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ วันนี้นะครับจะมา จะพาทุกคนไปดูนะ คนป่าเนี่ย มันจะอยู่อีกหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยว จะลองเข้าไปดูทางนี้นะ ซึ่งผมเนี่ยไม่เคยเข้าไปแล้วทุกคน ผมดูเนี่ยแปลกๆนะหินนะ โห เหมือนจะมีรูด้วยนะ นี่ทุกคน โหดูหินแตกครับ เหมือนพวก โอ่งเนี่ยโดน หินนะแตกลงมาเนี่ย ดูครับ โอเคทุกคนเดินทางกันต่อ ต้องระวังหนามเนี่ยทุกคนไผ่เนี่ยหนามเยอะมาก ดูครับ ถ้าทิ่มทีเนี่ยโบดเลยนะทุกคน หนามพวกนี้หนามไผ่นะ ไม่ได้มานานแบบจำทางขึ้นแทบไม่ได้เลยนะทุกคน ผมว่าคนป่าเนี่ยน่าจำผมได้นะ ตอนที่ผมมากับน้องต้นกล้าเนี่ย ผมก็นำของขึ้นมาให้ตลอดนะทุกคน แต่ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามาด้วยนะ ถ้าน้องต้นกล้ามาเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ยสื่อสารได้ครับ เหนื่อยมาก ถึงถ้ำแล้วทุกคน นู่นนะบนถ้ำ ถ้ำใหญ่มากทุกคน ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีโพรงหรือเปล่านะ ขึ้นยากมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนนะพร้อม ทางนี้ขึ้นยากมากทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็ มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะทุกคน นี่เป็นร่องรอยของคนป่านะ มีรอยก่อไฟด้วยครับ หรือจะเป็นของ พวกเพื่อนๆที่ขึ้นมาตัวดูดิ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเจอเนี่ยผมจะลองโยนขนมปังให้นะ ตัวร้อนป่า เขาน่าจะชินกับผมนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยก็ ขึ้นมา หลายครั้งอยู่นะ เหมือนจะไม่เจอเลยนะ ข้างล่างก็จะมี ป่านะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวจะลองโยนขนมให้เขานะ ไม่รู้ว่าจะ เขาเนี่ยจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็มีนมเนี่ยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งไว้ตรงนี้ เฮ้ย ตั้งไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย เขานั่งกินใหญ่เลยนะ คุยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยครับทุกคน ตัวผอมมากอะ โห กินใหญ่เลยอะ ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามาด้วยนะ ผมยาวมากทุกคน ถ้าแบบเขาสนิทกับผมจริงๆเนี่ย ผมจะมาตัดผมให้เขานะ โห ได้ยินเสียงกินนมแบบหมดเลยนะ โห น่าจะหิวทุกคน ในถ้ำนี้น่าจะมีหลายคนอยู่นะ น่าเป็นครอบครัวเลยครับ เฮ้ยทุกคน หยิบขนมมาแล้ว แล้ววันนี้ใครทำอะไรไว้ไม่รู้นะ เนี่ยทุกคน มันคืออะไรอ่ะ เหมือนเขาจะลงไปด้านล่างแล้ว แต่ผมงงมากอันนี้คืออะไรอ่ะ ธนูเหรอ หรือ เหมือนว่าเขาได้กินพวกนมเนี่ย เขาก็ จะไม่ โวยวายอะไรเลยนะทุกคน นะเงียบเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนเขาเรียกผมลงไปนะ เฮ้ย เหมือนเขาเรียกผมลงไปเลยทุกคน ผมเนี่ย ยังไม่กล้าลงไปนะเพราะว่า ไม่ค่อยไว้ใจนะทุกคน กลัวลงไปเนี่ยเขาจะทำร้ายผมนะ ผอมมากทุกคนดู เฮ้ย ได้ยินเสียงพวกขับวิบากกันด้วยนะทุกคน เฮ้ย เขาจะเข้าไปไหนอ่ะ เฮ้ยเขาเรียกพวกเหรอ เมื่อเขาตะโกนเข้าไปในถ้ำมาทุกคน เหมือนเขาจะเรียกพวกหรือเปล่า ข้างในนี้มันมีถ้ำนะทุกคน เขาเรียกพวกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ทุกคน มุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้ว มุดแบบเข้าไปแบบครึ่งตัวเลยนะ เฮ้ย โยนใส่ผมแล้วครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โหแป๊บเดียวทุกคนดูดิ ขึ้นไปโคตรไวอะ ไวมาก แป๊บเดียวขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว เฮ้ย นู่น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 อยู่บนอยู่บน เหมือนว่าเขาจะไล่ ให้ผมออกไปนะทุกคน เข้าไปในถ้ำแล้วครับ โห เข้าไปในถ้ำแล้วอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าทางเข้าเนี่ยมีกี่ทางกันแน่ทุกคน แต่เขาเนี่ยเข้าไปทางรูข้างในนี่นะ นี่ครับตรงต้นไม้นี่เนี่ย หายเข้าไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ตรงนี้อีกทางหนึ่งนะ เหมือนจะมีทางเข้าเหมือนกันครับ เฮ้ย เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วทุกคน ผมคิดว่ามาเนี่ยผมจะไม่เจอนะ แต่เจอจังๆเลยทุกคน เวลาที่มาเนี่ยก็จะเจอ สองสามคนนะบางที แล้วมันจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะนี่ เหมือนเมื่อกี้เขาจะเข้าทางนี้ทุกคน เฮ้ยมันเป็นโพรงเนี่ยทุกคนข้างในอ่ะ มีแสงลงด้วยนะ เนี่ยทุกคนมีแสงข้างในด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นเผ่าตองเหลืองเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่เขาอยู่หน้าผาเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะอยู่กันนานละ เพราะว่า ป่าเนี่ยมันก็อุดมสมบูรณ์นะทุกคน ล่าสัตว์ก็ได้นะ นี่ ขึ้นมาแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห โยนไม้ลงมาเลยอะ โห อือหือ อยู่ในที่ปลอดภัยเลยทุกคน เหมือนว่าเขาก็ไม่ ไว้วางใจเราง่ายๆนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับดีกว่า เขาน่าจะ ไม่ไว้ใจเราง่ายๆแล้วครับทุกคน ไปทุกคนเดินทางกลับ เนี่ยทุกคนป่าธรรมชาติมาก แล้วไปเนี่ยมันมีเขาหลายลูกเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทางกลับก่อนดีกว่า ก็เราจะไม่รบกวนเขาแล้วนะ แค่ทำให้เขาเนี่ยคุ้นชินกับเราง่ายขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน ครับเดินทางกลับกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางลงมาถึงข้างล่างเขาแล้วนะ ก็ตรงนี้มันจะเป็นหุบเขาเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมก็จะพาน้องต้นกล้าเนี่ยมาด้วยนะ เพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยสื่อสารกับเขาได้นะทุกคน โอเคครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ ก็ใครจะให้ผมไปทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้ทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ไปกัน